สวัสดีครับนี่คือทีวี 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒน วีรคุณครับวันนี้เราจับสัญญาณความเปลี่ยนแปลงในไทยกับปัญหาน้ำทะเลรุกเจ้าพระยาครับ
We're with Kuntanin Wat for TV 360 Degrees.
TV 360 องศาวันนี้จับชีพจรสายน้ำเจ้าพระยาเพื่อชี้ให้เห็นว่าไม่ใช่ความแห้งแล้งเท่านั้นที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้น้ำเค็มจาก ทะเลอ่าวไทยรุก
And Kuntani Wat will take us to look into the
หนักเข้าไปในแม่น้ำเจ้าพระยาจน กระทบภาคกิจกรรมต่างๆที่ใช้
problem of
น้ำใน
salt water moving up
แม่น้ำครับล่าสุด 18 กุมภาพันธ์การตรวจวัดค่าความเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยาพบว่าน้ำเค็มได้รุกเข้าไปถึงวัดสองพี่น้องอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีแล้วที่เป็นระยะทางจากปากอ่าวเข้าไปนะครับถึง
Chao Phraya River. Where so far salt water
105 กิโลเมตรส่วนความเค็มที่สถานีสูบน้ำดิบ
has made its way all the way
ทำน้ำประปาของการประปานครหลวงที่ตำบลสามแล
into Song Pi Nong Temple in Pathum Thani province, measured a distance of around 105 kilometers from river mouth,
จังหวัดปทุมธานีวัดได้ 0.74 กรัมเกลือต่อลิตรนะครับสูงกว่าค่ามาตรฐาน เกือบ 3 เท่ามีปัญหาต่อการผลิตน้ำประปาเลี้ยงคนเมืองหลวงแน่ครับปกติแล้วปัญหาน้ำเค็มรุกเจ้าพระยา
where so far salinity is at 0.24 grams per liter.
ในหน้าแล้งนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติและเกิดขึ้นได้ เสมอ ครับกรมชลประทานก็ปล่อยน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาลงมา
And this is already causing a bit of a problem for producing
ผลักดันน้ำเค็มได้อยู่แล้วฝ่าย วิเคราะห์คุณภาพน้ำสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครบอกว่าอดีตที่ผ่านมาเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำแค่
tap water.
50 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ดันน้ำเค็มได้สำเร็จแล้วแต่สถานการณ์ปัจจุบันใช้ไม่ได้แล้วครับนายวิสุทธิ์นพคุณทองรองผู้ว่าการการประปา นครหลวงบอกว่าปีนี้น้ำทะเลหนุนสูงเร็ว
Where authorities have stated that usually
และรุนแรง
Chao Phraya River can discharge around 50
ที่สุดในรอบ 100 ปีสัปดาห์ที่แล้วเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำลงมาด้วยอัตรา
cubic meters
60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
of water per second would be sufficient to push out seawater from the rivers.
ครับสัปดาห์นี้ยังคง ปล่อยเพิ่มมาที่ 70 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีน้ำเค็มก็ยังรุกเข้ามาได้เป็น
However, right now
100 กิโลเมตรอยู่ดีครับตัวการสำคัญที่ทำให้การผลักดันน้ำเค็มตอนนี้ไม่สำเร็จจึงไม่ได้อยู่ที่ธรรมชาติเท่านั้นรองผู้ว่าการการประปานครหลวงบอกว่าอยู่ที่การดึงน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาโดยตรงไปใช้ทำนาปลังโดยชาวนาในลุ่มเจ้าพระยาด้วยครับดังนั้นทางเดียวที่ทุก
that is not enough.
ฝ่ายจะช่วยเจ้าพระยาได้ก็
And it is not just the drought that is causing a problem.
คือเกษตรกรต้องหยุดสูบน้ำจากแม่น้ำ
The irrigation department has stated that one of the biggest problems right now is for farmers in the Chao Phraya River Basin,
โดยตรงไปใช้ใน การทำนาเราจะได้ทั้งควบคุมน้ำเค็มรุกเจ้าพระยาและเก็บน้ำต้นทุนจากเขื่อนเอาไว้ใช้ให้พ้นหน้าแล้งได้อย่างพอเพียงครับสำหรับช่วงน้ำทะเลหนุน
particularly around China, of pumping out water from the Chao Phraya River for agriculture.
สูงครั้งต่อไปก็คือ 22 กุมภาพันธ์นี้คาดว่าน้ำเค็มจะสร้างปัญหาการผลิตน้ำประปาได้อีกนะครับหากพฤติกรรมการใช้น้ำของคนในลุ่มเจ้าพระยายังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ ส่วนตอน นี้เรามาดูกันต่อนะครับกับลักษณะอากาศของไทยจากนี้
And this problem will become more severe if people in the Chao Phraya River Basin does not change
ครับ จับตาคืน นี้ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นและลอกใหม่จาก จีนจะ แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยแรกๆจะมีฝนนะครับจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง
the manner in which they use water. And this is the forecast.
ฮวบ 5-7 องศาโดยจะเริ่มที่อีสานก่อนฝน 30% ของพื้นที่จะมีแถวอีสานตอนบนส่วนภาคอื่นๆเตรียมเจอผลกระทบเป็นคิวต่อไปครับระวังสุขภาพจากอากาศแปรปรวนด้วยเพราะว่าบางที่อาจเจอหนาวเย็นฝนร้อนในวันเดียวกันนะครับสภาคใต้ 20-22 กุมภาพันธ์คลื่นอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปจะสูง 2-3 เมตรเดินเรือระวังกันด้วยนะครับ ตามกันต่อในช่วงข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือทีวี 360 องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย จานดาวเทียมไทยแซท